สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยจะ3ฮานอยจะแยกนอยแยกรอบจ้า โอ้โห มีนอยพิเศษจ้า ลืมเขียนตัวนี้ นอยพิเศษนอยปกติ ตามด้วยนอย VIP จ้า แนวทางงวดประจำคนที่16เดือน6มิถุนา2568จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะ สำหรับผลฮานอยวันที่15จะ3ฮานอย รอบแรกจ้า พิเศษให้เด่น3กับ2วิ่งลูดจ้า สำหรับผลเข้ามาน้อยรอบพิเศษบนออก810ล่าง32ว่าแล้วตัวเลขพี่น้องเนี่ย32นี่คือมาคู่เด่นเลยเนาะโอ้โห3จับคู่พลาดไปเนาะจ้ะ3นี่ บ่ได้จับ32 2กับขาม2 3จะมื้อนี้ขามเลขพี่น้องมาปั๊บเลยเลขพี่น้องเวลาตามเลขพี่น้องเนี่ยบ่มักมาเลยนะพี่น้องสำหรับ ฮานอยถือว่าเข้าใจออกผลอยู่เนาะ คล้ายๆคือจะหูแนวทางนี่ล่ะขามปุ๊บมาปั๊บเลยเลขพี่น้องเนี่ยเด่น3มาเด่น2มาจากคู่เด่นนอนมาเลยโอ้โหถ้าพี่น้อง FC จะได้จับคู่เด่นถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะล่างจะ3 2ออกเลขแบบนี้ออกเลขแบบใดฮะ เข้าใจในการออกผลคักเนาะ สำหรับน้อยรอบปกติจะ4กับ8ผลจะ0 9 9ล่าง7 6ผ่านไป หน่วยรอบ VIP จะเด่น3กับ7จะพ้น3 3 8ล่าง2 2 3 3 8ก็ถือว่ามาเต็มๆเลยเนาะ3ของเฮาอยู่ทั้งหลักร้อยหลัก10เลยเนาะสำหรับเด่น3อยู่หลักร้อยหลัก10จะ3 3 8จะพี่น้องจะ3ตัวบนเลย โอ้โหปังปังสำหรับ38ก็ถือว่ามาเน้นๆเลยเนาะตรงๆจ้า เด่นซ้ายหลุด3ของเฮามาจ้า สำหรับฮานอยของเฮาก็ตามนี้เลยจ้ะสำหรับผลสรุปจ้า มื้อนี้วันที่16รุ่นต่อจ้ะสำหรับแนวทาง3ฮานอยของเฮาจ้ะมื้อนี้หลายแนวทางเนาะแนวทางทรงเงียบคักเนาะจ้ะ แนวทาง มื้อนี้สำหรับแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ะฮานอยนี่การลงให้2สูตรลาวพัฒนาก็ลงให้2สูตรเนาะรัฐบาลไทยก็ลงให้2สูตรจ้ะสำหรับรัฐบาลไทยสูตรเดิมสูตรหลักลงให้ตั้งแต่วันที่15เนาะถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะรัฐบาลไทยลงให้2สูตรกะถ้ามักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นเนาะจ้ะที่สำคัญก็คือถ้ามีตัวมักตัวชอบก็อย่าลืมไปกลับเนาะ เปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจะมีตัวมักตัวชอบจังตามเนาะจะแต่ละแนวทางถูกๆแนวทางเนาะสนใจแนวทางใดสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจ้ะแต่ละแนวทางมีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้จ้ะ น้อยพิเศษจะรุ่นต่อให้เด่น4กับ5เมื่อวานนี้เลขพี่น้องค่อนข้างออกหลายอยู่เนาะ หน่วยพิเศษ1032หน่วยรอบปกติก็76เนาะ45 46 47 48 56 57 58 59สำหรับหน่วยรอบปกติจะเด่น3กับ9จับคู่3 5 3 6 3 7 3 8 9 1 9 2 9 3 9 4รอบ VIP จ้า0กับ5 02 03 04 05 57 58 59 51สำหรับโต๊ะเน้นจ้า หน่วยรอบพิเศษเน้น45 46 59 56โอ้โหเน้นเลขพี่น้อง ปกตินี่บ่ค่อยมักเลขพี่น้องเลยจ้ะ36 37 91 93 03 04 57 58โอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางฮานอย3ฮานอยแนวทางของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งละกันเนาะ มื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆคอยมาเต็มๆ3หน่วยเลยละกันเนาะจะขอให้มาตัวเน้นตัวจ้อละกันจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะโชคๆมันๆกันทุกคนทุกท่านจะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า